อย่างเคสล่าสุดที่ Nicky คุยเป็นคุณหมอที่ขี้โมโหมาก คุณหมอเนี่ยจะโดนคุณแม่ตีมาตั้งแต่เด็ก โดนเมินอารมณ์ตลอด สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาแพ้ตั้งแต่เด็กๆ ใครโตมาแบบนี้บ้าง เมื่อไหร่ที่แม่ออกคำสั่งจะโมโหขึ้นมาเลย ทำไมไม่รู้ฉันต้องโกรธขนาดนั้นน่ะ เราจะแบ่ง2 part นะ part แบบฝั่งนี้คือโดนกดอารมณ์ ฝั่งนี้คือการที่พ่อแม่เห็นอารมณ์ลูกเป็นหลัก แต่ว่าเห็นจนมันเกินไปอ่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้น เคสเมื่อกี้8ขวบ ถ้าเกิดว่าแม่ไม่มารับตรงเวลาลูกร้องไห้ เด็กเขาดูเหมือนจะไม่มีปัญหานะ แม่บอกว่าเขาชอบเล่นกับแม่กับพ่อมาก ดูเป็นข้อดีของการที่แม่ชอบ เพราะว่าติดเรา เด็กเนี่ยไม่ค่อยมีเพื่อน พอเลิกเรียนก็คือบอกให้แม่มารับตรงเวลา ถ้าเกิดว่าแม่มารับเลท เขาจะน้ำตาซึมหรือร้องไห้ ถ้าเราถามจริงๆอ่ะ ส่วนใหญ่เด็กจะตอบว่าพ่อแม่มารับช้า ลึกลงไปกว่านั้นคือการที่เขาร้องไห้ที่เขาต้องนั่งอยู่ที่โรงเรียนในสภาพที่ไม่มีเพื่อนต่างหาก เด็กคนนี้มีพื้นฐานความเป็นนิสัยเอาแต่ใจ เด็กคนนี้คือเอาทุกอย่างที่กูถูกใจเท่านั้น ซึ่งการเลี้ยงตามใจข้อดีคือคุณได้ใจลูก คุณได้แสดงความรักของคุณให้เขา แต่ผลเสียคือมันทำร้ายตัวเขาตรงที่ว่าเขาจะเป็นคนที่อยากได้ถูกใจอยู่ตลอดเวลา เมื่อไหร่ที่ไม่ถูกใจฉันทนไม่ไหว ตอนนี้8ขวบเขาเอาเรานะ แต่เดี๋ยวพอเขาวัยรุ่นเกิดอะไรขึ้น ตอนเราเป็นวัยรุ่นเรานึกดูดีๆนะ เราเอาพ่อแม่เหรอ เราเอาเพื่อนเป็นหลักถ้าเพื่อนไม่ถูกใจเขา เขาจะอยู่ยังไง ณ วันนี้แค่8ขวบยังไม่เอาเลย จะปรับตัวยังไงอีกอะ มันยากมาก เพราะว่าแม่เลี้ยงโดยการตามใจอย่างเดียว แม่ไม่เคยสอนให้เขาเห็นอารมณ์ ข้ามอารมณ์ของลูกไปโดยการที่ใส่เหตุผลให้ลูกเลย ทำไมต้องไปทำอย่างนั้นกับเพื่อนล่ะ ก็ไม่เป็นไร ก็ปล่อยเพื่อนไปสิลูกนั่นนู่นนี่ แม่ไม่ได้เข้าใจอารมณ์ก่อน พอเขาไม่เห็นอารมณ์ เขาก็จะเห็นแต่ความผิดของคนอื่นว่า มึงก็ต้องเปลี่ยนให้กูสิ เออ กูก็ปล่อยมึงไปก็ช่างมึงดิ แต่เขาไม่ได้กลับมาดูใจตัวเองว่าใจตัวเองรู้สึกอะไร แล้วต้องอยู่กับความรู้สึกนี้ยังไง การที่เขาอยากกลับเร็วอยากให้แม่มารับตรงเวลาเพราะอะไร เพราะเขาเลี่ยงสถานการณ์ ความเป็นจริงโตขึ้นน่ะ เราเลี่ยงไม่ได้ ที่ว่าเจ้านายด่าเรา หรือบางทีเราต้องแพ้กับอะไรที่แบบเช่น แฟนเราไปมีคนอื่นแล้วอย่างเงี้ย แล้วเราจะเลี่ยงสถานการณ์นั้นยังไง เราต้องเจ็บอยู่อย่างนั้นนะ เราต้องผ่านความทุกข์อันนี้ไปอ่ะ บางครั้งทำอะไรไม่ได้ มีได้แค่อดทน อดทนเป็นยังไงเขายังไม่เคยเห็นเลย ให้เปลี่ยนเป็นเวอร์ชันที่ว่าหนูร้องไห้ หนูเสียใจเพราะอะไรคะ เขาก็จะตอบมาว่า เพราะว่าแม่มารับช้า ความรู้สึกแม่งเป็นนามธรรมนึกออกปะ แต่เราจะขยายยังไงให้แม่งเป็นรูปธรรมอ่ะ ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้น หนูนั่งรอแม่ที่โรงเรียน แล้วทำไมมันรู้สึกอะไรข้างในมันถึงร้องไห้ออกมา อึดอัดอยู่โรงเรียนเพื่อนไม่เล่นด้วยความจริงเริ่มเปิดแล้วเห็นไหม เขาไม่ได้ร้องไห้เพราะแม่มารับช้า แต่เขาร้องไห้เพราะเขาไม่อยากทนนั่งอึดอัดอยู่ตรงนั้น เพราะไม่มีใครเล่นด้วยกับเขาต่างหาก ถ้าคุณแม่ชี้ให้เขาเห็นให้ได้ว่าความข้างในคืออะไรกันแน่ มันจะแก้ได้ถูกจุดว่าโอเค ข้างในคือความเจ็บปวดที่เพื่อนไม่เล่นด้วย แล้วทำไมเพื่อนถึงไม่เล่นด้วยอะลูก เพื่อนเล่นแล้ว แต่หนูไม่ถูกใจ ทำไมหนูถึงไม่ถูกใจ เกิดอะไรขึ้นในใจตอนนั้น อยากให้เพื่อนเล่นแบบไหน แล้วเพื่อนบังเอิญไม่เป็นแบบนั้น และเราไม่ถูกใจเราเลยไม่เล่นกับเขา การที่เขาจะจัดการอารมณ์เก่งได้ต่อเมื่อเขาเห็นอารมณ์เก่งก่อนดิ เวลาที่เราเลี้ยงด้วยการตีการดุเนี่ย บางครั้งมันมีผลทำให้เด็กคนนึงอาจจะเป็นคนที่ขี้เกรงใจก็ได้นะ เป็นได้หมดเลยนะ ขี้เกรงใจเป็นแบบว่าไม่เป็นไร ได้ เราเสียประโยชน์ได้อะเอาง่ายๆสมมุติถ้าเราเก่งแล้วมีคนชมเราก็จะแบบอุ้ยไม่เก่งขนาดนั้นหรอก เราจะเป็นคนขี้เกรงใจถ่อมตัว ใครเป็นบ้าง เรียกได้ว่าเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเอง เวลาที่เราพูดเหตุผลกับลูกอะอย่าเพิ่งไปถึงเหตุผล เอาอารมณ์ลูกก่อน ไม่จำเป็นต้องมีลูก เอาง่ายๆใช้กับผัว ใช้กับแฟน ใช้กับพี่ ใช้กับน้อง ใช้กับเพื่อนร่วมงาน ใช้กับใครก็แล้ว แต่คุณอยู่กับอารมณ์ของเขาให้ได้ก่อน ซึ่งมันยาก สมองแม่งชอบประหยัดพลังงาน การที่เห็นความรู้สึกตัวเองอ่ะ อันเนี้ยเซฟพลังงานที่สุดแล้ว อารมณ์ของฉัน ฉันอยู่กับมันอยู่แล้ว แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราจะเห็นอารมณ์ของฝั่งตรงข้ามหรือใครก็ตามที่เป็นคนอื่นอ่ะ มันยาก เพราะเราต้องถามหลายตลบว่า มันพูดแบบนี้มันรู้สึกอะไรวะ เอ๊ะ มันทำพฤติกรรมนี้มันรู้สึกอะไรวะ ให้เราใช้สมองการคิดวิเคราะห์ให้เยอะ ซึ่งมันจะเปลืองพลังงานนิดนึงตรงที่ว่าเราต้องไปคิดว่าเขารู้สึกอะไรวะ เพราะถ้าคุณเมินอารมณ์เขาปุ๊บ สิ่งที่คุณพูดจะทำให้เขารู้สึกว่ากูผิด อยู่ดีๆลูกเราไปต่อยเพื่อนคนเนี้ย แม่พูดว่าไปต่อยเขาทำไมอะลูก ลูกเขาจะรู้สึกว่ากูผิด เด็กพูดว่าอะไรรู้ป่ะ แม่เข้าข้างเพื่อนอีกแล้ว แม่ไม่เคยเข้าข้างหนูเลย แล้วก็ถีบเบาะในรถ เพราะเด็กเข้าใจว่าแม่กล่าวหาว่าเขาผิด ทั้งๆที่แม่แค่ถามว่าไปต่อยเขาทำไมลูก คำพูดเขาชัดมากเลยนะ แม่เข้าข้างแต่เพื่อน แม่ไม่เคยเข้าข้างหนูเลย แปลว่าเพื่อนถูกอีกแล้ว หรือบางคนมีบางคนที่เป็นคนโลกส่วนตัวสูง โลกส่วนตัวสูงเพราะอะไรรู้ไหม เขาจะเห็นคุณค่าของใจตัวเองเป็นหลัก มึงไม่อยากไปไหน มึงไม่อยากไปอะไรกับใคร เพราะเวลาที่มึงต้องบิดความเป็นตัวเองให้กับคนอื่นนะ มันอึดอัดไหมล่ะ อึดอัด ดังนั้นคนที่จะคบกับเขาได้ต้องเข้าใจความเป็นเขาจริงๆ แต่ถ้าส่วนใหญ่คนทั่วไปไม่ได้เข้าใจหรอก เพราะคนทั่วไปก็จะเจ็บดิ มึงไม่ได้สนใจกู มึงสนใจแต่ตัวเอง มันเป็นคนนึงที่เหมือนคล้ายๆกับเด็กคนเมื่อกี้ คนที่8ขวบที่นิกกี้เล่าเมื่อกี้แหละ ก็คือดูเหมือนมันเป็นโลกส่วนตัว มีอะไรก็กลับบ้าน มีอะไรก็อยากให้แม่มารับ เล่นกับพ่อแม่เป็นหลัก ไม่ติดมือถือ ไม่ติดโซเชียล เพราะอะไร ก็เพราะว่าไม่เอาเพื่อนเลยไง เอาแต่ตัวเอง แล้วเอาแต่คนที่ถูกใจกูก็คือพ่อแม่ ซึ่งถ้าพ่อแม่เลี้ยงด้วยการตามใจเนี่ย ก็จะเป็นเวอร์ชันนี้แหละ เป็นเวอร์ชั่นของการที่เอาแต่ใจ เอาแต่ใจกับเห็นแก่ตัวเหมือนกันนะ อ้าวเฮ้ย ทำไมคนเห็นแก่ตัวอยู่ฝั่งที่แม่เลี้ยงมาแบบตามใจก็ได้เหรอ อ้าวแล้วทำไมคนฝั่งนี้ก็เห็นแก่ตัวแล้วเลี้ยงมาแบบนี้ล่ะ ได้เหมือนกัน มันจะออกหน้าไหนก็ได้ เพราะอะไรรู้ป่ะ การเลี้ยงแบบตีหรือดุหรือเมินหรือด่าเนี่ยมันคือการที่ทำให้เขาแบบไม่เต็มในตัวเองก็ได้พอเขาไม่เต็มในตัวเองพอถึงเวลาที่เขาอยากจะเติมให้ตัวเองอ่ะเขาไม่อยากทำให้ใครเพราะเขาทำให้คนอื่นมาตลอดพ่อแม่ตีกรอบถ้าพ่อแม่ดุมากๆเนี่ยมันเหมือนขีดเส้นให้เขาเดินดังนั้นพอถึงเวลาที่เขาโตเขาจะเริ่มอยากมีความเป็นตัวเองพอเขาอยากมีความเป็นตัวเองเขาก็จะทำเต็มที่เพื่อตัวเขาเองเพราะเขาไม่เคยทำเพื่อตัวเขาเลย มันมีสิทธิ์จะออกเป็นหน้านี้ได้ นี่คือความเป็นวิถีของเรานึกออกปะดังนั้นเมื่อไหร่ที่เขาไปมีแฟนเขาจะเริ่มมีปัญหากับความสัมพันธ์เพราะเขาไม่รู้ตัวเองว่าเขาเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองเนี่ยตอนแรกๆก็ยอมได้ยอมได้ยอมไปเรื่อยๆยอมมากๆเข้าก็จะเริ่มรู้สึกอึดอัดแล้วพอคบนานก็จะมีคำต่อว่าโยนไปที่แฟนว่าแฟนนั่นแหละทำให้ฉันอึดอัดชอบบงการชอบบังคับชอบเอาแต่ใจกูอยากได้ดั่งใจกูอยากเซิร์ฟความรู้สึกของตัวเองมากกว่าการที่จะทำให้คนอื่นเพราะกูทำให้คนอื่นมาตั้งแต่เด็กแล้วคือพ่อแม่ทำให้ฉันเกลียดความรู้สึกนี้พ่อแม่ดุต่อว่าและบังคับจิตใจทำให้ฉันเกลียดความรู้สึกนี้มากๆแพ้ไม่เป็นเมื่อไหร่ที่โดนบังคับเมื่อไหร่ที่โดนแฟนบอกให้ทำอะไรบอกว่าทักหาด้วยนะโทรหาด้วยนะพรุ่งนี้หรืออะไรมันจะกลายเป็นการบังคับไปเลยซะเฉยๆซึ่งทั้งๆที่จริงๆมันเป็นหน้าที่ของแฟนอยู่แล้วป่ะที่ต้องทำแต่มึงมองว่าเขาบังคับแต่ตอนแรกตอนคบกันแรกๆมึงไม่เป็นตอนแรกๆไม่เป็นเพราะอะไรไม่รู้สึกถึงการบังคับเลยครับน้องครับพี่อยากจะโทรหาน้องใจจะขาดเพราะตอนแรกเราทำด้วยความเต็มใจเพราะเรารู้สึกว่าเรายังไม่ได้เขามาแล้วเราอยากเป็นคนดีให้เขาเห็นนึกออกปะดังนั้นเราจะไม่เป็นเวอร์ชั่นของตัวเองเต็มร้อยดังนั้นก็เลยกลายว่าเราก็เลยทำให้เขาได้ในช่วงแรก